กดวอ 5 ต่อ 5 เจอบ้านสูงกว่าจะสู้ได้ไหม เดี๋ยวเราไปดูกัน วันนี้แก้วกดวอ clan เล็กของแก้วนะครับ clan KTS KK กดมาเจอ clan เฟียยูไนเต็ดครับ เป็น clan ที่มาจากอินเดีย เขาตีไปแล้ว 6 ไม้ได้มา 11 ดาว เขาตีบ้านเลเวล 11 ของแก้วนะครับได้ไป 1 ดาวนะครับ แล้วก็ตีบ้าน 12 ของแก้วได้ไป 2 ดาว ซึ่งแก้วจะมาตีชมกันครับ โดยแก้วมีบ้าน 8 ถึงบ้าน 12 แต่ดูเหมือนว่าบ้านลำดับที่ 1 ของเขานะครับจะเป็นบ้าน 12 นั่นเอง เดี๋ยวแก้วจะมาตีชมกัน วันนี้แก้วขอตีแบบจัดเต็มนะครับ แก้วมีเหรียญปสดมแล้วนะครับ แก้วก็จะมาใช้เหรียญปสดม ซื้อทหารแคนโหดๆครับ แล้วก็จะเอามาถล่มให้ชมกันครับ เดี๋ยวแก้วขอเริ่มจากบ้านเลเวล 9 นะครับขึ้นไปด้านบน โดยแก้วจะเอาบ้าน 9 มาตีนะครับ แก้วจะเอาบ้านเท่ากันมาตีนะ ไม่เอาบ้านสูงกว่ามาตีบ้านต่ำกว่า ฐานที่ใช้นะครับ แก้วใช้เป็นโกวิฮอกครับ สูตรโบราณโบราณครับ มาดูกันว่ามันยังคงใช้ได้หรือไม่นะครับ โดยแก้วไม่มี king นะ แก้วไม่เอา king ไปด้วยนะครับนี่มีการต่อให้นะฮะโอ้เฮ้ยเดี๋ยวดูกันว่าจะไหวไหมนะครับ มีเพียงแค่ queen โอเค เริ่มต้นมานะครับ เราเห็นว่าบ้านที่เจอเนี่ยจะเป็นบ้าน 9 ที่กลางๆครับ ไม่ได้โหดเกินไป แล้วก็ไม่ได้อ่อนเกินไปถามว่าจะเข้ายังไง การที่เราจะเข้านะครับถ้าผู้ชมใช้หมูป่าผู้ชมจะต้องทำการกำจัด king queen ฐาน clan ให้ได้ ฉะนั้นแก้วจะเข้าด้านล่าง แก้วจะปล่อยเอาทางฝั่งของ golem ลงไปนะครับ2ตัว ก็ปล่อยลงไป ปล่อยพ่อมดลงไป 4 ตัวนะครับ แล้วก็ใช้ ระเบิดลงไปนะครับ โอ้ฐาน clan ครับเป็นมังกรน้อยนะครับ ไม่น่าเชื่อครับว่าจะเจอ แล้วปล่อยพ่อมดลงไป โอเคใช้ยาบ้านครับลงไป1ขวดเลย ก็จะเข้าไปนะครับปาหินเข้าไป ก็จะโจมตีได้ครับ แก้วใช้เพิ่มเลือดไป1ขวดเลย เพื่อที่จะเพิ่มเลือดให้กับปาหินนะครับ แก้วไม่กลัวนะครับว่าหมูป่าจะเป็นยังไงนะครับ แก้วเชื่อว่าหมูป่าของแก้วทำได้แน่นอน โอเคควีนเข้าไปนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ป้อม X โบนครับ ฉะนั้นแก้วจะรออีกนิดนึง ดูเหมือนว่าโกเลมที่อยู่ด้านขวานะครับจะตายลงไป งานอาจจะเข้าได้นะครับ เราอาจจะไม่ได้3ดาวนะครับ ใช้ skill หายตัวของ queen ซัดเข้าไปนะครับ แล้วก็ยังไง เราปล่อยหมูป่านะครับ ลงไปด้านขวาหมดเลยนะครับ แล้วก็จะเข้าไป มีน้ำยาแช่แข็งนะสามารถที่จะแช่แข็งได้นะครับ ระเบิดยักษ์มาแล้ว1ลูกครับ ก็จะเข้าไป แก้วแช่ไปที่ป้อม X โบแล้วก็ป้อมพ่อมดเลยครับ แล้วก็แก้วจะใช้เพิ่มเลือดที่มีนะครับลงไป ทางด้านนี้เลย แล้วก็แช่แข็งไปนะครับเพราะแก้วคิดว่าน่าจะมีระเบิดยักษ์นั่นเอง มีไหมไม่มีนะครับแก้วโดนหลอกครับโอ้ยแก้วตายแล้วนะครับเราปล่อยค้างคาวลงไปด้านซ้ายค้างคาวนี่ก็ตัวโกงเลยนะครับสามารถที่จะขอได้นะครับแล้วก็เอามาเล่นกันเรียบร้อยนะครับก็สามารถที่จะเก็บ3ดาวบ้านเลเวล9จากแคนอินเดียได้นะครับก็จะเป็นสูตรโกวิฮอกครับโกเลมพ่อมดแล้วก็หมูป่านะครับแต่แก้วก็ยังลงได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะแก้วลงพ่อมดไม่ดีนะครับลงฐานไม่ดีแถมเรายังไม่มีคิงด้วยนะครับตอนนี้จะหล่อไปไหนเนี่ยโอ้ล้อหล่อนะครับก็ได้3ดาวนะครับพูดได้ทุกอย่างครับแต่เวลาเมื่อไหร่นะครับที่ตีแป้นครับเงียบกริบเลยนะ <laughs> โอเคดูเหมือนว่าเราจะได้มา2ดาว 84% นะครับเวลาที่เหลืออยู่เหลือ1นาทีนะครับก็ยาวไปนะครับทั้งวันยังได้นะก็ดูเหมือนว่าหมูป่าจะไปด้านขวาแล้วก็จะลงมานะครับแล้วก็จะมีค้างคาวช่วยโจมตีนะครับค้างคาวจะเคลื่อนที่ไวมากๆเลยนะครับแล้วก็โจมตีได้ไม่แรงเท่าไหร่นะครับแต่ว่าโอเคนะ ก็สามารถที่จะหยิบมาใช้มาเล่นกันได้วันนี้แก้วมีสูตรแปลกๆนะครับที่แก้วจะนำมาฝากกันตลอดทั้งคลิปเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับไม่ใช่ว่าจะมีบ้าน12จะบ้าน13อย่างเดียวนะครับบ้านเท่ากันเจอบ้านเท่ากันแต่ว่ารับรองผู้ชมจะสนุกไม่น้อยเลย โอเคเราได้มา3ดาว 100% เต็มนะครับเดี๋ยวเราไปชมบ้านต่อไปกันเลย มาชมไม้ที่2กันต่อนะครับก็จะเป็นบ้านเลเวล10นะครับมาตีบ้านลำดับที่4โดยสูตรที่ใช้นะครับแก้วใช้เป็นแม่มดนะครับก็จะเป็นสูตรแม่มดที่แก้วเห็นว่าน่าเล่นดีครับแก้วสามารถที่จะใช้เหรียญปล้นสะดมครับขอทหารตัวอะไรก็ได้นะครับเป็นเลเวลสูงสุดแก้วจัดเต็มแน่นอนชมจะได้เห็นแก้วตีอย่างสะใจเลยนะครับเดี๋ยวเราจะไปโจมตีกัน ก็จะเข้าไปนะครับโดยจะเห็นว่าป้อมอินฟโรครับอยู่ใกล้กันอันนี้แก้วไม่มั่นใจนะครับว่าแก้วสามารถที่จะใช้สายฟ้าครับลงไปทั้ง2ป้อมได้หรือไม่เดี๋ยวเราครับไปดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับแก้วอาจจะลงไม่โดนก็ได้เนาะและแก้วก็จะเข้าด้วยโกเลมแม่มดเครื่องยิงเดือดล็อกเข้าไปแถมมีน้ำยาโครงกระดูกมาด้วยนะครับน่าสนุกไม่น้อยเลยโอเคแล้วปล่อยสายฟ้าลงไปก่อนครับ1 2 3 4นะได้ไหมได้นะครับแล้วก็แผ่นดินไหวลงไปก็จะโจมตีป้อมอิฟโรได้2ป้อมเลยนะครับแบบนี้อย่าหาจัดนะครับอย่าหาทำนะครับโดนแก้วตีแน่นอนนะครับเราปล่อยเครื่องยิงเดอะล็อกแม่มดลงไป โอเค king queen เราใช้น้ำยาโครงกระดูกครับลงไปที่ queen ไปด้านซ้ายครับก็จะเข้าไปเราจะใช้สูตรกองทัพโครงกระดูกนั่นเอง ก็จะเข้าไปครับแล้วก็เราปล่อยไปที่ X-Bow เลย โอเคคิงจะเข้าไปนะครับแม่มดเข้าไปโครงกระดูกนับล้านตัวครับกำลังเข้าไปที่บ้านหลังนี้นะครับก็จะเข้าไปถล่มเจ้าคิงนะที่อยู่ด้านในเรามียาพิษนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ใช้นะครับเขาใช้เป็นทางฝั่งของ มังกรน้อยนะครับลืมชื่อนะโอ้สงสารจังก็จะเป็นมังกรน้อย3ตัวครับแก้วแช่ไปละกันก็จะเข้าไปครับอ้าวแม่มดหายไปไหนหมดแล้วเฮ้ย อ๋อยังอยู่นะครับนึกว่าหายเกลี้ยงนะนึกว่าตายหาหมดนะโอเค เราแช่ไปที่ป้อม X-Bow นะครับแล้วก็ป้อม mortar ครับเพราะว่า mortar ยิงเป็นกระจายเนาะมันก็จะยิงใส่แม่มดของเราได้นั่นเองแล้วก็ด้านขวานะครับมีคิงอยู่มันเลยเทวดา ใส่เข้าไปนะครับก็จะเคลื่อนที่ไปด้านบนนะครับดูเหมือนว่าควีนจะยิงข้ามกำแพงเข้าไปนะครับแล้วเราก็ได้3ดาวนะครับแบบว่า3ดาวทั้งวันฮะวันนี้ ก็ชิวๆนะครับเรามาตีวอลชมกัน เรียบร้อยนะครับตาแรกจบไปเดี๋ยวเรานะครับไปชมบ้านเลเวล10ตีอีกหนึ่งไม้เลย มาชมไม้ที่3กันต่อนะครับก็จะใช้สูตรอิเล็กโทรนลาวาลูนครับคุณผู้ชมอาจจะเห็นสูตรนี้ไม่บ่อยนะครับแต่แก้วจะบอกว่าสูตรนี้นะครับเป็นสูตรที่ทรงพลังมากๆเลยนะครับก็อยากจะให้ได้ลองเล่นกันนะครับเดี๋ยวเราไปโจมตีกันก็จากกดปุ่มโจมตีการที่แก้วจะเข้านะครับเราอาจจะเข้าไปที่ queen อาจจะเข้าไปที่ป้อม Inferno ครับอาจจะเข้าไปที่อาวุธหลักๆเลยนะครับซึ่งแก้วจะเข้าที่ป้อม Inferno ด้านในครับแล้วก็จะใช้ในแนวโคนไปนะครับซึ่งบอกเลยนะครับว่าบันเทิงแน่นอน เดี๋ยวแก้วจะเข้าไปนะครับโดยแก้วจะปล่อยบอลลูนครับลงไปด้านซ้าย1ตัว แล้วก็ปล่อย เรือเหาะรบเข้าไปนะครับเราจะใช้ยาบ้านครับแล้วก็ยาโคนลงไปขอปล่อยยาโคนลงไปก่อนเนาะโอเคเรือเหาะรบเข้าไปนะครับปล่อย ยาโคนยาบ้านครับแล้วก็เทฐานออกมาก็จะโคนบอลลูนครับเราจะแช่ไปที่ป้อมเจฟโนนครับแล้วก็ปล่อยยาพิษไปที่มังกรไฟฟ้าครับโอเคเราโจมตีโซนนี้ได้นะครับถือว่าเยี่ยมเลย queen ไม่ตายนะครับ queen ไม่ตายแล้วเข้ากันครับก็ปล่อย king ลงไปปล่อย queen ลงไปนะครับเพื่อที่จะกำจัดฐาน clan ครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงใช้เจ้า minion ครับลงไป 2-3 ตัวครับลงไปตรงนี้เลย โอเค king จะเป็นตัวแทงครับแล้ว queen จะเข้าไปมาเลคูดาต้องมาแล้วนะครับ queen โอ้โห queen หนีไปด้านบนเฉยเลยนะครับและแก้วใช้ลาวาด้วยครับอาจจะไม่สู้ดีฉะนั้นแก้วจะเข้าตรงนี้จงเป็นตำแหน่งท้ายนะครับก็จะ ปล่อย บอลลูนลงไปครับ1 2 3 1 2 3นะครับแล้วก็ปล่อยลาวาลงไป แล้วก็จะใช้ลาวาลงไปตรงนี้นะครับปล่อยบอลลูนลงไป1 2 3 1 2ครับโอเคเราจะใช้วิ่งไวลงไปดีไหมคิดว่าไม่ต้องเนาะ แล้วก็แช่ไปที่ป้อม X-Bow ป้อมพ่อมดป้อมพลุนั่นเอง แล้วก็ใช้ minion ครับลงไป เฮ้ยตอนนี้อาจจะพลาดได้นะครับอาจจะพลาดได้ชมต้องดูให้ดีนะครับว่าจะเป็นยังไง แล้วปล่อยบอลลูนลงไปนะครับโอเค ปล่อยไปหมดแล้วนะครับก็จะเข้าไปแต่ queen นะครับอยู่ด้านบนแล้วไม่มีใครโจมตี queen เลยนะครับซึ่ง queen ของศัตรูนะครับจะโจมตีได้ดีเลยแก้วกวนครับว่าจะพลาดครับไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงบอลลูนขึ้นที่มานะครับแล้วเจอกับป้อมเทสลานะครับที่ดึงไปพอมาโจมตีกระจายได้นะครับ queen อยู่ด้านล่างครับอีกนิดเดียวบอลลูนนะครับมาเป็นฝูงแต่ทำอะไร queen ไม่ได้เลยนะครับก็จากไปอย่างสงบครับแล้วก็ซีแง่แก่นะครับต้องรอดูว่าเจ้า minion จะเข้าไปโจมตีได้ไหมนะครับ minion เข้าไปแล้วก็โจมตีไปที่ queen ครับโอเคเหลือเป็นป้อมธนูครับแล้วก็เหลือ queen ที่ใกล้จะตายมาดูกันว่าไม้นี้แก้วจะได้3ดาวไหมนะครับเราจะเก็บ15ดาวเต็มได้หรือไม่นะครับ queen ไปแล้วนะครับแต่ว่าเรายังมีป้อมธนูครับที่คอยโจมตีอยู่ซึ่ง queen ก็อาจจะเจอกับดักระเบิดยักษ์ได้นะครับถ้าเจอมาก็งานเข้าเลย queen โดนยิงแล้วนะครับ queen โดนยิงแล้วก็ตายลงไปนะครับสรุปว่าไม้นี้แก้วน่าจะไม่ได้3ดาว เอาไม่ ดูเหมือนว่าเราจะตายลงไปนะครับจบไปที่2ดาว 94% นะครับก็ไม่ได้3ดาวเนาะ มาชมมาที่4กันต่อนะครับยังไม่ยอมแพ้ครับเราเจอบ้าน11นะครับโดยสุทธิชัยนะครับใช้เป็นแม่มดอีกแล้วนะครับกองทัพโครงกระดูกมาแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแก้วจะโจมตียังไงนะครับว่ามันจะสร้างสรรค์แค่ไหนเดี๋ยวเราครับไปดูกัน แก้วเห็นว่าบ้านหลังนี้นะครับก็จะเป็นบ้านที่ใช้ป้อมละวานครับเป็นเส้นเดียวทั้งสองป้อมเลยครับแก้วก็เลยจะใช้แม่มดนั่นเองเดี๋ยวจะเจาะเข้าไปนะครับโดยแก้วจะเข้ามาจากด้านบนครับลงไปด้านล่างก็หวังว่าเราจะเก็บทางฝั่งของ3ดาวด้านครับหวังว่าจะไม่พลาดเนาะก็นี่เลยนะครับเราใช้ โกแข็งลงไปก่อนครับ2 4 5ครับแล้วก็ปล่อยเครื่องยิงเดอะล็อกแม่มดลงไปนะครับแล้วก็ใช้ King Queen Warden ครับยักษ์ลงไป ปล่อยแผ่นไหวลงไปตรงนี้เลยครับแล้วก็ใช้โครงกระดูกลงไปนะครับตรงนี้เลย โอเคก็จะประมาณนี้เลยนะครับเราจะเข้าไปกันดูเหมือนว่าเครื่องยิงเดอะล็อกนะครับจะเข้าไปแล้วป้อมอินซีจะพังลงไปนะครับป้อมที่โจมตีแบบ splash damage ก็จะพังลงไปซึ่งถือว่าเยี่ยมเลยครับแล้วก็เครื่องยิงเดอะล็อกเข้าไปเราสามารถที่จะแช่ไปได้ที่ป้อม Inferno ซ้ายขวาครับสามารถที่จะแช่ได้เลย Queen เข้ามาแล้วนะครับก็จะมีเยติออกมาจากเครื่องยิงเดอะล็อกครับก็จะเข้าไปเราจะแช่ไปที่ป้อม Inferno แล้วก็ป้อม X-Bow ครับไม่เช่นนั้น Queen อาจจะตายลงไปได้นะครับแล้วก็ด้านขวามีโกแข็งมานะครับโอเคแม่มดไปที่ป้อมลาวานะครับก็จะเข้าไป แล้วป้อมลาวาพังลงไปนะครับสุดนี้มันโคตรโกงเลยนะครับบอกเลยครับว่าโกงมากๆเลยถ้าคุณผู้ชมไปตีวอลแล้วเห็นว่าบ้าน 11 เขาตั้งเป็นป้อมลาวาเส้นเดียวทั้ง2ป้อมครับใช้แม่มดครับแทบจะร้อยทั้งร้อยได้3ดาวแน่นอนครับเราใช้ skill คัมภีร์มนตราของปูเดนเลย แล้วก็จะเข้าไปนะครับซึ่งฐาน clan ครับมีไหม แกไม่ได้เช็คนะครับว่าบ้านหลังนี้ครับมีฐาน clan หรือไม่ น่าจะไม่มีครับเราปล่อยยาพิษไปที่บ้านเลย โอเคถือเยี่ยมเลยนะครับใช้ skill มาลิทูดา skill หายตัวครับแล้วก็เก็บ3ดาวแป๊บเดียวนะครับสามารถที่จะเก็บ3ดาวได้อย่างไวๆเลยครับก็ง่ายจริงอะไรจริงมีเหรียญปล้นสะดมแล้วดีจังแก้วชอบโหมดเมืองหลวง clan มากๆเลยนะครับที่ได้รับเหรียญปล้นสะดมสามารถที่จะขอฐาน clan ตัวไหนก็ได้ไม่ต้องเข้าไปบ้านใหญ่นะครับแล้วก็ส่งให้นั่นเอง มาชมไม้สุดท้ายกันดีกว่านะครับบ้าน12ของแก้วเจอกับบ้าน13มาดูกันว่าแก้วจะเก็บ3ดาวได้หรือไม่นะครับเป็นความท้าทายอย่างสูงเลยนะครับแก้วแทบจะไม่เคยตีบ้านสูงกว่าเลยนะ ครั้งนี้นะครับแก้วต้องเอาบ้าน12แต่บ้านของแก้วนะครับเป็นบ้านเกือบตันแล้วนะครับขาดแค่คิงที่ยังไม่ตันนะครับเราจะมาดูกันว่าแก้วจะสามารถทำการเก็บ3ดาวได้หรือไม่ ดูบ้านที่เจอ โอเครับได้เนาะแก้วจะใช้สุดนี้เลยนะครับก็จะเป็นทางฝั่งของมังกรไฟฟ้าแล้วก็น้ำยาสายฟ้า12ขวดเพนไหว1ขวดครับแก้วไม่มียาบ้าไม่มีอะไรเลยนะครับมีแค่มังกรไฟฟ้า ยาสายฟ้านะครับเราจะมาดูกันว่าแก้วจะเป็นยังไงเมื่อเราช้านะครับกดโจมตีเลย โดยการที่แก้วจะเข้านะครับแก้วจะทำการใช้ สายฟ้านะครับลงไปทั้งหมด6ขวดครับทางด้านซ้ายมือ 1 2 3 4 5 6ครับแล้วก็ด้านขวา 1 2 3 4 5 6ครับแล้วก็ปล่อยแผ่นดินไหวลงไปนะครับเพื่อที่จะโจมตีเครื่องยิงหินนั่นเองโอเค พังลงไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเข้ากัน แก้วขอเข้านะครับก็จะปล่อยคิงไปด้านขวาครับแล้วก็ปล่อยควีนลงไป และแก้วก็เข้าด้วย มังกรไฟฟ้าครับลงไปหมดเลยปล่อยบอลลูนลงไป ปูเดินลงไปนะครับใช้มังกรน้อยลงไปด้านซ้าย แล้วก็ใช้เรือเหาะรบเข้าไปนะครับเราจะเจาะเข้าไปโอ้มีทางแคนด้วยนะครับเป็นมังกรไฟฟ้าเราใช้ skill คัมภีร์มนตราของปูเดนเลยกับดักเพียบเลยนะครับแล้วก็เรือเหาะรบเข้าไปนะครับถึงบ้านปล่อยบอลลูนออกมาครับก็จะโจมตีบ้านพังลงไปครับเราได้มา1ดาวแล้วนะครับถือว่าเยี่ยมเลยมาริทูดาต้องมานะครับจังหวะนี้นะครับมังกรไฟฟ้าจะเข้าไปแล้วก็เจอกับอาวุธด้านในนะครับดูเหมือนว่ามังกรไฟฟ้านะครับจะเข้าไปซึ่งบ้านหลังนี้นะครับตั้งป้อมเอ็กโบเป็นภาคพื้นดินหมดเลยครับแก้วก็เลยเลือกใช้สายอากาศนั่นเอง Queen นะครับมาที่ King ของแก้วก็จะซีแง่แก่นะครับแต่ว่ามังกรไฟฟ้าครับยังเหลืออยู่เยอะเลยนะครับก็จะเข้าไปได้ไหม Queen ได้ป้อม Inferno ไหม ได้ครับถือว่าเยี่ยมเลยก็จะเข้าไปนะครับแล้วก็เข้าไป Queen อาจจะต้องใช้ skill หายตัวนะครับไม่รู้ว่าเราจะเป็นยังไงนะครับแต่แก้วคิดว่าแก้วใช้ skill หายตัวเลยแล้วกัน แล้วมังกรไฟฟ้าครับเหลืออยู่3ตัวนะครับกับเวลาที่เหลืออยู่อีก1นาที28วินาทีสุดท้ายนะครับไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงป้อมอินซียังไม่พังลงไปนะครับแต่ Queen ตายลงไปแล้วแก้วแทบจะเหลือแต่มังกรไฟฟ้านะครับธนูก็ไม่นับละกันก็จะเข้าไปนะครับกับดักยิงมามังกรไฟฟ้าตายไป1ตัวนะครับแก้วได้ไหม โอ้มังกรไฟฟ้าตายนะครับเหลือตัวเดียวแก้วน่าจะไม่ได้3ดาวนะครับก็เจอบ้านสูงกว่าไม่สามารถที่จะเก็บทางฝั่งของ3ดาวได้ครับถือว่าไก่จริงอะไรจริงนะ ก็ต้องยอมแพ้ครับแต่เราก็ได้มาเยอะเหมือนกัน ก็จะจบไปที่2ดาว 88% นะครับแก้วก็ไม่ตีต่อแล้วนะครับเดี๋ยวแก้วจะดูว่าสุดท้ายแล้วนะครับแก้วตีไป5ไม้แก้วได้มาทั้งหมด13ดาวใช่ไหมใช่นะครับแก้วได้มา13ดาวซึ่งเขานะครับตีไป6ไม้ได้มา11ดาวเขาสามารถที่จะตีต่อได้นะครับซึ่ง เขาต้องมาตีต่อครับถ้าเขาตีได้3ดาวนะครับจะชนะแก้วนะครับแต่ว่าแก้วก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าจะเป็นยังไงแต่ตอนนี้นะครับแก้วได้ไป13ดาวนะครับก็ทำได้ไม่ดีนะครับบ้าน10ของแก้วนะครับตีพลาดถ้าได้บ้านนี้นะครับแก้วว่าแก้วชนะแน่นอนแต่วันนี้ก็สนุกดีนะครับเป็นอย่างไรกันบ้างชอบไม่ชอบก็สามารถที่จะคอมเมนต์บอกแก้วได้นะครับผู้ชมชอบคลิปนี้หรือไม่นะครับก็สามารถที่จะหยิบสูตรที่แก้วใช้นะครับเอาไปดัดแปลงเอาไปเล่นกันได้นะครับเป็นอะไรที่ดีเยี่ยมเลยโอเคแล้วเรากันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ